อะไรที่เรียกว่าความมั่งคั่งอะไรที่เรียกว่าความอดอยากปากแห้ง <laughs> เงินไม่เข้ากระเป๋าตังเลย ตังก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะไม่แน่นเท่าไหร่
ตังไม่แน่นแม่งแน่นแต่บิน
กระเป๋าที่ดีคือตังอยู่ในนั้นเยอะๆแล้ว
ไม่ใช่
ป่องๆแล้วแบบ
ไม่ใช่
ป๋าเลยอ่ะ
ไม่ใช่ อันเนี้ยลักษณะรู้เลยว่าเป็นคนที่มีระเบียบ ใช้แบงค์ใหม่ ดูรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ยังไงครับอภิมหาเศรษฐีใครไม่ทราบได้
อาจารย์จากกระเป๋าตังค์ใบเดียวเนี่ยนะครับ
ใช่ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว
ร้อยทั้งร้อยผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรวยอยากจะมั่นคงอยากจะมั่งคั่งหลายคนเริ่มต้นจากการทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินตราแต่หลายคนครับก็มีทางลัดแชร์วันนี้เป็นศาสตร์หนึ่งครับที่สามารถเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์มีรายได้เข้ามาหาเราได้อย่างน่าอัศจรรย์และวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญครับอาจารย์เทพมังกรทอง ที่อาจารย์ศึกษามาในเรื่องราวของกระเป๋าเงินจุดเริ่มต้นอะไรที่อาจารย์ไปสนใจศาสตร์กระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ย
จุดเริ่มต้นคือการไม่มีจะกินมากกว่า
อาจารย์เกิดภาวะนี้เหรอฮะ
เอาแบบภาษาบ้านๆใช่ไหม
ว่า
ไม่มีจะแดกช่วงนั้นคืออาจารย์เล่นดนตรีอยู่ไม่มีแล้วลูกมันก็แย่ก็ทำชีวิตปกติจนไปเจอหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวของคุณคาเมดะเขียน
ครับ ชาวญี่ปุ่นเขียน
คนญี่ปุ่นเขียน
แล้วเรามาแปลหนังสือเล่มนั้นบอกอะไรครับอาจารย์
บอกในเรื่องของการทำมาหากินด้วยบอกในเรื่องของการใช้วัตถุบางอย่างเพื่อจะช่วยเราในเรื่องของการดึงดูดเงินทอง
อาจารย์จากกระเป๋าตังค์ใบเดียวเนี่ยนะครับ
ใช่
งั้นผมขออนุญาต ลองเอากระเป๋าสตางค์ของทีมงานมากองตรงนี้ให้อาจารย์ดูมาวิเคราะห์กันว่ากระเป๋าสตางค์ที่กองอยู่ตรงนี้อะไรที่เรียกว่าความมั่งคั่งอะไรที่เรียกว่าความอดอยากปากแห้ง <laughs> เงินไม่เข้ากระเป๋าตังค์เลย
เอาดีก่อน
เอาดีก่อนเอาดีก่อน
เอาดีก่อนอันเนี้ยลักษณะรู้เลยว่าเป็นคนที่มีระเบียบไม่ได้หวือหวาไม่ได้เลอะเทอะแต่เป็นคนที่เรียบง่ายแต่ดูหรู ดูรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ยังไงครับอภิมหาเศรษฐีใครไม่ทราบได้
ทำไมดูจากนี้ก็บอกว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีได้ครับ
เขาบอกหมด
บอกจาก แบบกระเป๋า
ผิวพรรณของกระเป๋า
ผิวพรรณ
ใช่ออร่าที่มันมีอยู่
ออร่าผิวพรรณกระเป๋าและด้านใน
ใช่ลักษณะของเขาความตึงความใช่ทุกอย่าง
คือ ถ้าสมมติว่ากระเป๋าใบแบบนี้ เปิดออกมาแล้วมีแบงค์อยู่50ใบเดียว
ก็ยังต้องแปลแบบนี้อยู่ดี
ก็ยังดูหรู
ลักษณะมันบอกอยู่แล้วเพราะว่าอนาคตมันต้องมีแยะกว่า50แน่นอน อ่ะอันนี้คือลองลงมาลักษณะได้แต่ถามว่าโอเคไหมถ้ามันยุบลงหน่อยก็ดีกระเป๋าที่ดีไม่ควรอ้วน
ผมเข้าใจว่ากระเป๋าที่ดีคือตังอยู่ในนั้นเยอะๆแล้วก็จะป่องๆแล้วบอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ป๋าเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ต้องดูหุ่น slender สมมติว่าถ้าเกิดคุณบอยถือใบเนี้ยอาจารย์บอกได้เลย ถามว่าเข้าไหมโอ้ มหาเศรษฐี
รวย
รวยอ่ะถ้าถือแบบนี้เข้าไหมไม่มีทาง
<laughs>
อ่ะถ้าเราไม่โกหกไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่แค่มันไม่ใช่ แต่ที่ดูแล้วแบบไม่โอเคเลยนะ
ครับ
อย่าโกรธจานนะใบนี้
ทำไมครับอาจารย์
มันแน่น
ตังก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะไม่แน่นอะไร
ตังไม่แน่นแม่งแน่นแต่บิน มีอะไรเนี่ย
<laughs> อาจารย์ไม่แตะกระเป๋าที่พับเลยอ่ะ
ถ้าตามตำราที่อาจารย์ศึกษามามันเกี่ยวกับเรื่องของว่าเฮ้ย แบงค์อะแม่งกำลังโดนพับอยู่อะมันเมื่อยเนี่ยมันงอมันถูกพับมันดึงออกมามันก็ไม่สุดแบบมันก็งอแต่มันถามว่าดีไหมโอเคมันก็กระชับหนังมันก็ดูโอเคแต่ถ้าแบบนี้ล่ะมันเป็นระเบียบมันดูแล้วแบบ
ครับ
หน้ามาอยู่อ่ะ
อืม
มันเหมือนบ้านสวยๆใช่
เงิน อ๋อครับ
มันเหมือนรถดีๆที่เราอยากเข้าไปนั่งมันทุกวัน
ครับ
เงินเขาก็อยากไปอยู่ในสถานที่ที่มันดีๆเหมือนกัน
อืมแม้แต่กระเป๋า ที่มีค่อนข้างราคาแพงก็ยังไม่สามารถถูกลักษณะที่ดี
ใช่
อะไรที่ควรอยู่ในกระเป๋าสตางค์
กระเป๋าสตางค์ ก็คือสตางค์
อย่างเดียวเท่านั้นเหรอครับอาจารย์
บัตรได้อะไรที่มีความแบนอาจารย์บอกแล้วว่ากระเป๋าที่สุขภาพดีคือกระเป๋าที่ไม่อ้วน
ครับ
อย่างเงี้ย ยังไงก็ดูดีอาจารย์ถือยังดีเลยไปวางอยู่อะแค่ไปวางข้างๆแล้วก็ดูดีแล้ว
บัตรนี่คือบัตร
บัตรประชาชน
ประชาชน
ใช่บัตรเครดิต
บัตรเครดิต
ได้
อืม
บินเศษเหรียญเครื่องรางของขลังไม่ต้องเอาเข้าไป
จริงเหรอครับทำไมครับอาจารย์
มัน ใบไหนสวยกว่ากันอ่ะอาจารย์ให้ดูให้เปรียบเทียบ
ขอเอาซองเล็กๆยันเล็กๆ
<laughs> อย่าเล็กๆได้ไหมได้แต่ขอให้เป็นบางๆที่สุด
เหรียญก็ต้องแยกกระเป๋าเหรียญออกเลยเหรียญใส่กระเป๋าใหญ่ว่ากันไป
แยกออกเลยใช่ ใช่
ส่วนที่บินนี่แหละพวกใบเสร็จทั้งหลาย
ห้ามมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลย
อาจารย์รูปแฟนแล้วครับ
ได้
รูปพ่อรูปแม่รูปครอบครัวได้
ได้แต่ถามว่าเราเห็นเขาบ่อยไหมอ่ะก็ไม่บ่อยหรอก
ก็ไม่เห็นเขาบ่อย
ใช่เพราะเขาอยู่ในข้างในไง
ครับก็จริงๆถ้าให้กระเป๋ามันโล่งมากที่สุดจะดีมาก
ถูกต้องอ่ะอย่างเงี้ยอาจารย์ถามตรงๆว่าแล้วเราจะยัดอะไรเข้าไปได้มั้งถ้ามีเงินอีกสัก100,000อ่ะ มันมีอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ควรใส่
ไม่ได้แล้ว
แทนที่จะเป็นเงินถูกไหมเขาจะได้อยู่กับเรา
แน่น ครับ
อย่างเงี้ยบ้านรกเราอยากอยู่มากเราก็ไม่อยากอยู่
อืม
คนที่เขามีเงินมากๆจริงเขาไม่สะสมอะไรที่เต็มบ้านให้มันรกกระเป๋าสตางค์เราก็เหมือนกัน
เอาไว้
คนนี้ก็ได้อยู่แต่ถ้าเกิดมันใหม่กว่านี้มันก็โอเค
ครับ
แต่ที่สำคัญเป็นเรื่องของกฎ เป็นเรื่องของกฎคูณ200เท่า
อะไรครับคือกดคูณ200
หมายความว่าสมมติ กระเป๋าใบนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 200ก็คือเอาราคาของกระเป๋าคูณ200เข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา
ครับ ที่จะเข้ามา
2 2 4ใช่ คนซื้อกระเป๋าราคาหลักหมื่นได้ก็แปลว่าเป็นคนที่ทำมาหากิน
ครับ
และทำมาหากินที่เก่งต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะมากที่จะใช้กระเป๋าราคาหลักหมื่นหลักแสน
ครับ การจัดวางของในกระเป๋าสตางค์เป็นยังไงครับอาจารย์ถึงลักษณะที่ดี
ถ้าตามตำราที่อาจารย์เรียนมาก็คือให้เอาหัวคว่ำลงคนเนี้ยเหมือนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากเลยเนี่ย
ครับ
เงินเขาก็ใช้แบงค์ใหม่
บางคนเสียดายไงครับอาจารย์ที่จะเอาแบงค์ใหม่ใส่แล้วจ่ายแบงค์ใหม่เอาเก็บใส่หิ้ง
ไม่เสียดายทำไมอ่ะเงินเขาเอามาไว้ใช้ให้ไปเถอะเราให้ของดีไปเดี๋ยวของดีกลับมา
ผมนี่เก็บแต่ของแบงค์ใหม่ๆเก็บไว้เป็นโอ้โหเป็นปึ้ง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 เลยอ่ะเสียดายมันแบงค์ใหม่
ไม่ได้เอาให้เขาไปเดี๋ยวเราก็ได้เอามาอีกการให้เกียรติเงินการให้เกียรติทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่รอบตัว มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา
อาจารย์พูดเหมือนว่าเงินมีชีวิต
เงินคือพลังงาน อาจารย์เชื่อว่าเขาคือพลังงานและเป็นพลังงานดี
กระเป๋าลักษณะที่ดีคือ1ยาว
ยาวแน่นอนอันดับแรก
ผิว
ดูเรียบ
สี
สีก็ควรจะเป็นสีที่มันไม่ต้องฉูดฉาดมาก
บางคนเชื่อเรื่องสีมงคล
ก็ไม่ได้ผิดนะ มันเป็นอะไรที่อาจารย์ให้ความสำคัญน้อยมาก
อันนี้อาจารย์ศึกษาเรื่องของกระเป๋าจนผลิตแบรนด์กระเป๋าของอาจารย์แล้วผมขออนุญาตดูกระเป๋าสตางค์ที่มีลักษณะที่ดีที่แบบเป๊ะตามตำรา
ใช่ ไม่เป๊ะนะ อาจารย์ต้องบอกว่าไม่เป๊ะไม่มีอะไรผิดหรือถูก
เป็นยังไงครับ ครับ
ใบนี้อาจจะดีกว่าของอาจารย์ด้วยซ้ำอาจารย์จะไม่เข้าข้างตัวเองเฮ้ยของฉันดีกว่านะมาซื้อฉันเถอะไม่ใช่นะไม่ใช่แต่นี่ของเขาดี
งั้น ครับ
ชื่อแบรนด์คือชื่อของอาจารย์เอง
ชื่ออาจารย์ว่าสุพริชยา
ใช่ สุพิเชีย
นะครับ ดีไซน์กระเป๋ามากี่แบบกี่สไตล์ครับอาจารย์
แบบเดียว
แบบเดียวคือยาวเลย
ยาวเลย
ทรงเดียวเลยคือยาว
ยาวแล้วจบเลย เรียบเรียบง่ายๆซิปรูดได้ข้างในโล่งกว้างน่าอยู่และเป็นกระเป๋าหนังแท้ 100% ของแท้ต้องดูด้วยมันมีปั๊มอยู่ แล้วก็ทำพิธีมาเรียบร้อยก็คืออาจารย์ขอน้ำมนต์มาแล้วก็ พรมที่หนังหน่อยเดียวเพราะหนังโดนน้ำมากไม่ได้
ผมขออนุญาตสัมผัสนิดนึงนะครับอาจารย์ ผิวหน้าจับถ้าผมถือ
อยู่แล้วมันสบาย
ครับ
อยู่แล้ว happy
เรา happy เงินก็ happy
ก็ happy
อีกคำถามหนึ่งคือหลักการในการใช้ชีวิต ของคนที่ถือกระเป๋า ที่ต้องการเรียกทรัพย์เข้ามาหาตัวเองเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างครับอาจารย์
อันดับแรกมาจากที่ตัวเราก่อน ความคิดเราก่อนเลยเราคิดที่จะทำมาหากินเราคิดที่จะเป็นคนที่ถ้าเรามีแล้วเราจะช่วยเหลือคนอื่นได้ไหมอะไรพวกนี้สำคัญ
ครับ
เราจะสร้างอะไรเพื่อให้คนอื่นเขามีชีวิตที่ดีบ้าง
ครับ
อันดับแรกเดี๋ยวเงินจะมาเอง
ไม่ใช่ว่ามีกระเป๋าแล้วไม่ต้องทำอะไรละ
อาจารย์เชื่อว่าคนที่ถือกระเป๋าราคาขนาดนี้ได้ของแพงๆความคิดเขาไปอีกระดับหนึ่งแล้ว
คุณผู้ชมครับถ้าผู้ชมรู้จักหลักการนี้แล้วลองไปนำไปใช้ดูแล้วลองมาแชร์กันดู feedback กันมาหาเราหน่อยว่าคุณผู้ชมได้เปลี่ยนกระเป๋าหรือเคลียร์กระเป๋าตัวเองแล้วผลของมันเป็นอย่างไรเราบางทีเราอยากฟังเนาะอยากรู้อยากเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันพลิกชีวิตคุณได้จริงหรือไม่เชื่อว่าหลายคนดูแล้วก็นำไปใช้แล้วจะได้มั่งคั่งร่ำรวยกันทั่วหน้า <laughs> และนี่แหละครับแชร์ยิ่งให้ยิ่งได้ครับ